กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คือว่า สามีของลูกเลิกกันไปแล้วก็ตายไปแล้ว
เลย
ประมาณสัก10 วันกว่า
โชคดี
ก็ได้มีโอกาสถวายสังฆทานวัดแห่งหนึ่งแล้วท่านก็นำน้ำมาให้ตรวจแต่เวลาตรวจน้ำจริงๆปรากฏว่าในเหยือกน้ำนั้นมีแต่ไคลดำปิดปีไหลออกมาลูกตกใจเป็นอย่างมากไม่ทราบว่าสามีผู้ตายแกจะได้รับอานิสงส์เป็นประการใดเจ้าค่ะ
ที่ว่าสามีกินน้ำนั่นเลย ไม่ใช่ การใช้น้ำเป็นวิธีกรรมของพราหมณ์
ไม่ใช่พุทธเหรอครับพ่อ
ไม่ใช่พุทธ ตามธรรมดาพราหมณ์เนี่ยเขายกอะไรให้ใครอย่ายกลูกสาวให้ยกตัวให้ยกควายให้ยกสมบัติให้
อ๋อ ครับครับ
ให้คนที่รับเราแบมือมาแล้วก็น้ำราดมือเป็นการแสดงการให้
อ๋อ
ในการอุทิศส่วนกุศลครั้งแรกที่พระเจ้าพิมพิสารทำนะ
ครับครับ
อย่าลืมว่าพระเจ้าพิมพิสารทำเป็นคนแรกแล้วท่านเป็นพราหมณ์มาก่อนจึงเขามีนามว่ากุเวรพราหมณ์ไง
ครับ
พระเจ้าพิมพิสารมีนามเดิมว่ากุเวรพราหมณ์
อ๋อ
แต่เมื่อท่านเป็นพราหมณ์มาก่อนที่ต้องอุทิศส่วนกุศลที่พระเจ้าแนะนำใช่ไหม
ครับ
ท่านก็ใช้น้ำตามวิธีของพราหมณ์ แต่วาจาที่กล่าวเป็นแนวของพระอิทังโนยาตีนางโหตุ
อ๋อ ครับครับ
ไม่ใช่แปลว่าอิทังโนยาตีนางโหตุนะ
ญาตินั้น
แปลว่าผลขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติข้าพเจ้าเท่านี้เอง
อ๋อ
ถ้านั้นบรรดาพวกเปรตทั้งหลายก็ได้โมทนา
ครับ
แต่เนื้อแท้จริงการอุทิศส่วนกุศลเฉพาะพุทธศาสนาไม่จำเป็นต้องใช้น้ำ
อ๋อ
เพราะผีไม่กินน้ำนั้นเขากินอานิสงส์
ครับครับ
มันไม่เกี่ยวกันนะ
อย่างซอยสายลมเวลาอุทิศก็ไม่มีน้ำสักหยดเลยนะ
ใช่
ได้ผลดีกว่า
ฉันเคยทำมาก่อนเมื่อบวชใหม่ๆนะ
โอเค เป็นยังไงหลวงพ่อครับ
เวลาที่ส่วนกุศลเวลาใช้น้ำแล้วผีไม่ได้กินอ่ะ
อ้าว
จิตมันห่วงน้ำบ้างห่วงความสะอาดบางเวลาที่ว่า
อ๋อ
ผีรำคาญไปเลย
ครับครับ
แล้วต่อมาครั้งที่สอง ผีมาขออีกนั่งกรรมฐานอยู่นะ
ครับครับ
พอเลิกก็ใช้กรวดน้ำด้วยอิมินา
อ๋อ
ว่าไม่ทันถึงครึ่งพวกเอาโซ่มาคล้องคอไปแล้ว
อ่า
พอตอนเช้าฉันข้าวกับพ่อปานพ่อปานบอกพ่อคุณอิมินาคล่อง ผีได้แดกหาอะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้นี่
ถามทำไม
ครับครับ
แล้วบอกว่าอิมินาเนี่ยแปลแล้วมันตรงกับผีหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อิมินาบุญยักษ์เมนอุปชายังพุทธอุปชาอาจารย์ยังไม่ตายเลยให้แล้ว
ครับ
ผีไม่ให้
อ๋อ
ถามท่านว่าอย่างไงท่านบอกให้ว่าภาษาไทยตรงๆว่าผลบุญใดที่ฉันบำเพ็ญแล้วแก่ฉันตั้งต้นจนปัจจุบัน
ครับ
จะพึงมีผลกับฉันเพียงใดขอเธอจงโมทนา รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเท่านั้นแหละ
อ๋อ
มาปัดอีก3 วันกว่ามาอีก เจ้านี้ยายอ้วนตุ่มนำหน้า
โอ้
ขนาดนี้เลยนะ
โห
เป็นผู้หญิงนะ
ครับ
ถึงนั่งปั๊บอีตาผอมก็หลงก็แหลงยืนเกาะหลังข้างหลัง
โอ้
ยายตุ่มบอกว่ายายตุ่มนั่นเป็นภูมิเทวดา มารู้ทีหลัง
อ๋อ ครับ
บอกนี่ท่านนั่งตรงนี้ขอท่านที่มีอะไรขอที่อีตานั่นก็ไม่ขอ มันทุกเวทนามาก
อ๋อ
ฉันเคยฟังเขาปานบอกมันจะขอไม่ขอช่างมันให้ส่งเดชไปเลย
อ๋อ
เราก็รำคาญ
ครับ
ทำอื่นก็ไม่ได้มันก็พูดรำคาญเลยใช่ไหม
ครับครับ
บอกเอางี้แล้วกันขอไม่ขอไม่เป็นไรฉันให้แต่จะตั้งใจโมทนานะว่าตามเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เขาก็ละจากหลังยายตุ่มมากราบ กราบครั้งแรกเงยขึ้นมารูปร่างเหมือนเดิม
อ๋อ
กราบครั้งที่สองรูปร่างขึ้นมารูปร่างเหมือนเดิมกราบครั้งที่สามลุกมาหัวแหลมเปียบเลยไม่ใช่ลิงชดา
โอ้
โอ้เพชรแพรวพราวทั้งตัวเขาขอขอบคุณแล้วก็ไปแต่นึกในใจมาไปหมดแล้วกูทำไงดีวะ อันนี้จริงๆนะ
นั่นน่ะสิ
แม่นี่มาไปทั้งหมดกูได้อะไรหรือเปล่า
โอ้นั่นเอาไปทั้งหมดเลย
นี่เรื่องจริงๆไม่ใช่เรื่องหลอก
ครับครับ
ไม่ใช่เล่าให้สนุกกันไม่ใช่งั้นนะ
โอ้นี่แสดงว่าหนุ่มๆไม่เบาเหมือนกันนะ
ไม่เบาเธอบวชไปใหม่ไม่กี่วันนี่ไม่รู้เรื่อง ตอนเช้าหลวงพ่อปานที่ฉันข้าวเสร็จไปมองไปมาเจอหน้าก็บอกไงคุณ ห่วงบุญแล้ว อย่าลืมว่าเขาได้เท่าไรเราต้องได้ยิ่งกว่านั้นเขาไม่ได้ไปหมดแต่เป็นส่วนเดียวที่เราให้แต่พวกเราไม่ยุบแบบได้กำไรคือมีเมตตาบารมีออกค่อยชั่วหน่อยโอ้ยคราวนี้เอาหนักแล้วพวกมาก็ใหญ่แล้วก็ให้ใหญ่ได้กำไรด้วย
โอ้ อ๋อถ้ารู้ได้กำไรให้ใหญ่เลยนะโอ
ไม่ได้ใช่ วัน้แรกเดี๋ยวขาดทุนใจเสียจริงก็คือฉันข้าวเสร็จ
อืม
นั่งใจเหี่ยวนั่งนึกมันสวยจริงๆมันเป็นเพชรแพรวๆทั้งตัว
แหม ครับ โอ้โห
มันไม่ใช่เฉพาะสร้อยเพชรใช่เดียว
ครับครับ
เสื้อทั้งตัวเป็นเพชรหมดผ้านุ่งทั้งเป็นเพชรหมดไอ้รองเท้ามันก็เป็นเพชร
อื
แหม
มน่าเสียดายนะ
ยังนึกในใจมันลืมรองเท้าไปข้างก็อย่างดี
<laughs> ครับครับ
นี่เรื่องจริงๆนะเอาว่าไป
ครับ